สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> สวัสดียามมื้อแลงครับ ตะเว็นกำลังค่อย กะมาปั่นหลำครับ งานที่ปั่นปาไว้เป็นนาผือครับ ก็สิถิ่มไว้ให้มันเปื่อยครับผม ให้เจ้าของนาเพิ่น หยังก็ใส่จุลินทรีย์ย่อยสลายครับ ต้นผือ ก็สิออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือรอบนี้ก็สิหว่านเลยครับ ของคุณแม่เพชรครับผม หว่านเลย เพิ่นว่า เพราะว่ามันลงเฮ็ดยาก รถน้อยลงมามอบบ่ได้ ก็ต้องไปตามสภาพครับ มันจะมีโลมเป็นบางหม่อง มีหม่องแก่น มีหม่องโลม สับกันไปครับ ทางนี้ก็ปั่นแล้วก็สภาพจั่งซี้แหละครับพี่น้อง แต่ว่ารถคูโบต้ามาลูบบ่ได้ มันสิติด ก็เลยเอาสภาพนี้ไปเลย มันโลม ทางนี้ก็หญ้าหลาย ฮก ปั่นโคม แต่ว่าก็สิย่ำหม่องนี้ให้เพิ่นให้มันได้ พอได้ลงได้หว่านข้าวซุม เพราะว่าหญ้าหลาย ได้หว่านข้างหญ้าแล้วมันสิบ่ขึ้น แบบนี้ก็พอได้อยู่ครับพี่น้อง ตามสภาพ <laughs> รถอีแต๊กมามอบบ่ได้ เจอมีแต่ของแท้ครับ นี่เพิ่น อันนี้บางนี่ผักบุ้งหลายเด้ครับนี่ โอ้โห มันไล่นี่บ่ลง เอ้ย ยักทะเลอะทะเลอะคือแท้บัดนั้น เอา ห้วย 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 เอา ขึ้นมาอีหล่าเอ้ย คุณแม่เอ้ย คุณแม่พูนทรัพย์ขึ้นมาเด้อ ห้ามไปยักเทอเลอร์ อย่าไปยักเทอเลอร์ คุณแม่เอ้ย คุณแม่จ๋า โชเฟอร์เพิ่นก็ใจเย็นดีครับ หม่องใดยากหม่องใดง่าย คอยเฮ็ด มาลำให้พี่ให้น้องเฮาครับ บ่ได้ว่าสิเฮ็ดให้ครับ ทำงานให้ได้ เอา พอหว่านได้อยู่ดอกติ หญ้ามันหลาย เป็นตมจักหน่อยหนึ่ง โอ้ย ว่ามันสิหว่านได้ หญ้าคักบ่ลง เอาใหม่ ต้องไป กลายเป็นงานเนี่ยอีหล่าเอ้ย เขา <laughs> เอา โศกจักหน่อย เอา ฟ้าวเท่าใดแฮง เอา เขางามเว้ยอาจารย์ เขาก็งามแล้วเว้ย กำลังใส่ปุ๋ย โอ้ ใส่น้ำพอดีเลยเนาะ เอ้า พอสิไปหว่านเขากันเนี่ย เทคโนโลยีหว่านเขาครับ เปิดเปล่งน้ำมันออกอีก ของคือใหม่อยู่ สีใหม่ตัวนี้ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย เนาะ เขาก็ฮากบ่เป็นน้อยแล้วครับ ฮากหลายแล้ว <laughs> แตกดีครับจังซี่ครับ เกิดไวครับจังซี่ มาตรฐาน
เก็บบ่ออกไหม
โอ้ย ต้องซาวออกซะก่อน เพราะว่ามันติดกัน เพราะว่าเฮาต้องการมันเกิดไวเด้อ กำหว่านเลย ใส่คุใส่ตาเลย ไว เพราะว่าหยังเตี้ย เฮาต้องซอยให้เพิ่นงอกเร็วๆเด้อ เพราะว่าของเฮามันนั่น
ของเพิ่นได้ใส่ปุ๋ยแล้วเนาะ
<laughs> บ่เป็นหยังครับ มีผู้เฮ็ดหลายกว่าเจ้าอีก หลายคนอยู่
เด้อ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ พุ่นน่ะ เพิ่นว่าคันบ่มานี่ โอ้ย ฮากยาวคักว่าซั่น คุณแม่เพชรเพิ่นว่า <laughs> ทางนั้นก็ฟ้าวว่าซั่น น้ำไปปั่นอยู่หั่น น้ำบ่ทันพอ บอกเอาน้ำใส่พอกัน เก็บเคียงเฮาว่าซั่น ถ้าคนต้องการด่วน <laughs> โอ้ย ติดแล้วครับพี่น้องเอ้ย บักถั่วงอกก็เกิดแล้ว เพิ่นว่าฟ้าวได้ทั้งพุ่น บอกไอ้อีพ่อเพิ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่นว่าเอาน้ำใส่อีก ถ้าน้ำมันบ่พอนาว่าซั่น แต่ว่ามาปั่นให้เจ้าก่อน บ่ นามันแห้งแล้วบัดนี้
ใส่เด้
ฮะ สูบใส่บ่เจ้ โอ้ พุ้นน่ะ ซาวแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ซาวใส่ก่อนจั่งสิได้หว่านออกเด้อ ใส่เคียงหว่านนะครับเด้อ พุ้นน่ะ เก็บนี่ก็ยาวจักหน่อยครับ ทางพุ้นก็ยกล้อหน้าแล้ว นี่ครับ คนสู้ชีวิตชาวนาลำบากครับ ต่อจะได้เข้ามาแต่ละเม็ดเด้อพี่น้องเอ้ย เอา <laughs> ต่อจะได้เข้ามากิน เลี้ยงชีวิตครับ ตะกี้ใส่กะต่าพายหว่าน ดำ อิหยังก่อเพิ่นว่า หลกกล้า เดี๋ยวนี้มีแต่หว่านเอาครับ ใส่เคียงหว่าน โอ้ มันแปะบ่อยากออกพุ้นเด้ บ่ได้ซาวออก บ่ได้ซาวออก บ่ออก ออกใหม่ซะก่อน เขาบ่อยากไหลครับ พุ้นละ ทางของอาจารย์นี่เขียวงามแล้ว เพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วนะ ทางพี่หัวตะหว่าน ทางของคุณแม่ <laughs> แต่ว่านี่บ่ต้องใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยคักแล้วอยู่ในนี่ งามคักแล้วเขา <laughs> เดี๋ยวยามเกี่ยว ยามเกี่ยวจะได้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าฮวงสิหลายส่ำใดครับ ครับ ประมาณนี้ครับ พุ้นละ สัก ละคันกายมื้อนี้ไปเพิ่นว่า โอ้ สิได้ใส่กะคูน้อย พายหว่านพุ้นละ แต่ส่ำนี้ก็บ่อยากออกอยู่ <laughs> เบิ่งลีลาครับ ลีลาทรายครับ พุ้นน่ะ โอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ